ไม่ทราบว่าซูเราะห์กะฮ์ฟิมีซูเราะห์อะไรบ้าง
อืม
เป็นซูเราะห์ที่สามารถป้องกันฟิตนะห์ของดัจญาลใช่ไหมคะครับ
คงคงผู้ถามเข้าใจว่าซูเราะห์กะฮ์ฟีนี่มีหลายส่วนเป็นซูเราะห์กะฮ์ฟีทำนองนี้นะอันนี้ซูเราะห์กะฮ์ฟีนี่คือซูเราะห์เดียวคือต้นเดียว
ครับ อืม
ต้นเดียวนะแล้วก็มีหลายอายะห์มีร้อยสิบอายะห์
ครับ
นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีหะดีษ กล่าวถึงความประเสริฐความสำคัญของซูเราะห์กะฮ์ฟีเนี่ย ว่า ผู้ใดที่อ่าน สิบอายะห์จากซูเราะห์กะฮ์ฟี ตอนต้น
ครับ
อีกสำนวนหนึ่งบอกว่าสิบอายะห์ตอนท้ายบางสำนวนบอกว่าสิบอายะห์ตอนไหนก็ได้ในซูเราะห์อัลกะฮ์ฟีนี่นะ
ครับ
จะเป็นการป้องกันคนเหล่านั้น ป้องกันให้เขาพ้นจากฟิตนะห์หรือความวุ่นวายการหลงเชื่อตามมาเซียดัจญาล
อืม
นะครับ ก็อ่านนี่หมายถึงว่าอ่านและเข้าใจด้วยเนื้อหาความหมาย
ครับ
ผมก็ได้เคยเคยอธิบายความหมายซูเราะห์กะฮ์ฟีหลายตอนนะครับเกี่ยวกับ
อืม
ความหมายซูเราะห์กะฮ์ฟีเนี่ยให้เห็นนะครับว่าทุกส่วนของซูเราะห์กะฮ์ฟีนี่นะ
ครับ
มันจะเป็นการ สร้างความเข้มแข็งในด้านอะกีดะห์
อืม
ที่จะให้มุสลิมเนี่ยไม่หลงเชื่อตามความงมงายทุกประเภท
ครับ
จะพิสูจน์ได้นะครับถ้าเราได้ศึกษาความหมายซูเราะห์กะฮ์ฟีอย่างละเอียด
อืม
ถี่ถ้วน
ครับ
เราจะเห็นว่าคนที่ศึกษาซูเราะห์อัลกะฮ์ฟีเนี่ยจะเพิ่มซึ่ง ความรู้ในด้านอะกีดะห์โดยเฉพาะ อันที่จะเป็นอันที่จะเป็นเสบียงสำหรับการต่อต้านสิ่งงมงายต่างๆก็มาซีดัจญาลมันก็เป็นงมงายประเภทหนึ่งที่จะปรากฏในความสิ้นโลกครับ
ครับ อืม ครับผมก็ซูเราะห์กะฮ์ฟิมีซูเราะห์เดียวนะครับมีซูเราะห์เดียวแล้วก็เป็นซูเราะห์ที่ป้องกันฟิตนะห์จากดัจญาลเช่นกัน
มีซูเราะห์เดียว